สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสอง นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำหนึ่งเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป ไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดถ้าใครอยากดูส่วนตัวนะคะ ตรง description แก๊ปจะลงรายละเอียดทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าดูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เพื่อที่จะจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอพลังงานจากไพ่ด้วยค่ะ แก๊ปขอพลังงานจากไพ่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิบไม้เท้า The Sun สามเหรียญ อัศวินถือดาบ Three of Swords สวัสดีค่ะ คุณสีแพรอ่านผิดขออภัยนะคะ ได้ไพ่ The Sun ไพ่สำรับนี้มีไพ่ The Sun สองใบ The High Priestess หนึ่งใบ สิบไม้เท้าสองใบ แปดไม้เท้าสองใบนะคะ แต่กิมมิคของท่านอาจารย์ที่วาดไพ่ชุดนี้คือจะมี The Sun ที่เป็น The Sun ดั้งเดิมกับ The Sun ที่เป็น The Sun ที่เป็น The Sun ที่มีพระจันทร์นะคะ เดี๋ยวแก๊ปจะให้ดูภาพจะได้จะได้เข้าใจความหมายของไพ่นะคะ เห็นไหมคะ The Sun ที่เป็นพระจันทร์กับ The Sun ที่เป็นพระอาทิตย์ คือมันมันเหมือนเปรียบเทียบเป็นกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ การตีไพ่จะต่างกัน แต่นี่ไพ่ขึ้นมาถึงสองใบ ใบเดียวกันแต่สองใบนะคะ ขอพลังงานจากไพ่ที่เหลือด้วยค่ะ อัศวินถือถ้วย เจ็ดดาบ จากเยอรมัน อุ๊ย จริงเหรอคะคุณสีแพร ไปทำงานที่นั่นเหรอคะ ขอเสียงชาวราศีธนูหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ พี่มนทาพรหมแดงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอไพ่เป็น Main Energy ที่เหลือหน่อยค่ะ The High Priestess King ถือเหรียญ The Hermit The World หกดาบ และใบสุดท้ายได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ โอเค แก๊ปขออ่านไพ่เลยละกัน คือแก๊ปต้องบอกตรงค่ะว่าย่างย่างย่างตั้งแต่ปลายมีนาเข้าเดือนเมษาเนี่ย แก๊ปต้องบอกตรงๆค่ะว่า อันนี้นอกเหนือความรักนะ ไพ่ตำแหน่งอัตตะขึ้นได้แบบโคตรพีคมากเลยค่ะ คือแก๊ปต้องบอกตรงๆค่ะว่าในในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูเนี่ย คือคุณจะต้องแบบ อยู่ในจุดที่เดี๋ยวคุณจะต้องมีเรื่องให้ใช้เงิน คุณจะต้องมีปัญหาครอบครัว คุณจะต้องมีปัญหาบางอย่าง มากมายชนิดที่ว่าแก้ได้ไม่ตกอะนะคะ เป็นปัญหาที่มัน มันเหมือนมันแก้ไม่จบอะนะ มันเป็นปัญหาคาราคาซัง คาราคาซัง คาราคาซัง คาราคาซังแบบเนี้ยมานานมากแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเลยไพ่ก็ยังขึ้นอีกด้วยว่า ในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ไอ้ช่วงก่อนๆน่ะ ดวงดาวขึ้นว่าคุณยังพอที่จะมีเพื่อนช่วยบ้าง มีครอบครัวช่วยหรือมีใครช่วยบ้าง แต่ในเดือนเมษายนนี้ย่างเข้าเมษามานะคะ แก๊ปต้องบอกตรงๆค่ะว่าด้วยพลังงานจากไพ่ที่ขึ้น น้อยมาก มันเป็นช่วงเดือนช่วงจังหวะเดือนที่คุณจะหาใครมาช่วยคุณได้ยากมากเลย เอาง่ายๆ เป็นช่วงปากกัดตีนถีบต้องแสดงเอง เอ่อ move เอง อะไรเอง แสดงเอง นู่นนี่นั่นเอง ทุกอย่างเลยนะคะ โดยที่แบบไม่มีข้อกัง เอาง่ายๆ เป็นเดือนที่ต้องเหนื่อยมาก เหนื่อยกับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ไพ่ขึ้นเลยว่ามันเป็นช่วงระยะหนึ่งเดือนเต็มที่คุณจะเหนื่อยมากๆนะคะ แก๊ปเป็นการพยากรณ์แบบไทยวันที่อาจจะไม่เหมือนแบบอาจารย์ท่านอื่นๆที่ดูแบบตะวันตกนะคะ อืม คือเหมือนมันเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆนะคะ เหนื่อยชนิดที่ว่าแบบ เฮ้ย บางครั้งบางกรณีไม่ ไม่ ไม่ ไม่ไหวแล้วนะ คือเดือนนี้ทางแก้เคล็ดเมื่อคุณมีทุกข์แบบนี้นะคะ อยากจะให้แบบไปแก้เคล็ดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแนวโน้มของการเดินทางเพื่อเพื่อเป็นการขยายเวลาหรือร่นเวลาให้มันเร็วขึ้น เพื่อที่วิบากกรรมหรือดาวบาปเคราะห์มันจะได้ส่งผลกับชีวิตเราน้อยลงนะคะ ถึงจะดีนะอ่ะมาเรื่องความรักเลยแล้วกันเปิดไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะอ่าด้วยพลังงานจากไพ่ที่แกได้รับเนี่ย จริงๆความรักมันมันก็เดินมาปกติแต่แปลก เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เหมือนเหมือนดวงดาวให้โทษ เล็งในตำแหน่งปัตตนิเล็งตำแหน่งอริ เล็งตำแหน่งมรณะลากไปพยายะ ระวังนะคะศัตรูในที่ลับ แก๊ปอยากให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูระวังศัตรูในที่ลับ โดยเฉพาะศัตรูเรื่องหัวใจ ศัตรูเรื่อง เรื่องรักๆใคร่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าความผิดพลาดจากอดีต ปัจจุบันมันกำลังจะส่งผลนะคะ โดยที่เหมือนแบบ เอาง่ายๆตอนนี้คือคุณมีศัตรูลับ แก๊ปบอกเลย อาจจะเป็นเรื่องราวอาจจะสลับกัน vice versa นะคะ แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ มีหนึ่งบุคคลค่ะ ที่ยังเคลียร์ไม่จบกับคนในอดีต หรือวงเล็บ คนในอดีตยังไม่สามารถหรือยังไม่จบกับปัจจุบัน ทำให้ความคาราคาซัง มันยังบังเกิดผลส่งผลเสียร้ายแรง มาจนปัจจุบันนี้ให้ระวังนะคะ โดยเฉพาะการเดินทาง ไพ่ขึ้นนะคะว่าการเดินทางของคุณจะนำพามาซึ่งศัตรูลับ อาจมีเกณฑ์เล่นสงครามประสาท แต่เหมือนไพ่ขึ้นลามไปตำแหน่งตัวตนนะนะคะ พยายะ คู่ดาวโยงไปตัวตน แก๊ปมองว่าไม่ดีอ่ะ อาจจะถึงตัวเลยนะคะ ยังไงอยากให้ระมัดระวังกันนิดนึง เพราะว่าบางครั้งบางกรณีเนี่ย ถ้ากราฟชีวิตขึ้นแบบนี้นะคะ แก๊ปก็ต้องบอกตรงๆค่ะว่ามันอาจจะถึงตัวจริงๆนะคะ ถึงแล้วถึงแรงด้วยนะคะ แก๊ปขอเตือนเลยนะคะว่าถึงแล้วถึงแรงด้วย อยากให้ระมัดระวังเรื่อง เรื่องการเดินทาง การไปไหนมาไหนพยายามอย่าไปคนเดียว การทำอะไรต่างๆ พยายามมีเพื่อนมีฝูงหรือมีใครไปด้วยในบางกรณีนะคะ เพราะว่าพอดูจากดวงดาวจากไพ่แล้วเนี่ย คือเหมือนมันเป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังตัวมากเลยอะค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคะ ในช่วงนี้นะคือแบบคุณต้องระวังตัวเป็นกรดเลยอะค่ะ เพราะว่ามีคนจ้องเล่นงานคุณอยู่หลายคนเหมือนกัน ยังไงแก๊ปอยากให้ระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งศัตรูเรามองไม่เห็นนะคะ แต่ไพ่ขึ้นเตือนแล้วโดยเฉพาะการเดินทางอยากให้ระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะอ่าฮะ พอมาดูมิติของไพ่ในช่วงถัดๆไปนะคะ แก๊ปก็ต้องบอกตรงๆค่ะว่า ดวงดาวก็ยังคงกุมเล็งลัคนาอยู่ยังยังยังไม่จรหรือยังไม่อะไรอยู่ดีนะคะ แก๊ปเลยมองว่าอยากให้ระวังช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ระวังนะคะ ส่วนความรักปัจจุบันถามว่าเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปก็ต้องกราบเรียนคุณลูกค้าตรงๆค่ะว่า ในช่วงระยะนี้ตัวคุณเองอะค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของปากเสียง แต่เหมือนไพ่ขึ้นเนาะหนึ่งในความสัมพันธ์มีการพูดคุยหรือสื่อสารหรือนึกถึงเกี่ยวกับพลังงานของคนเก่าๆอยู่ตอนนี้ นะคะหนึ่งคนมั่นคงในความรักอีกหนึ่งคนมีความแบบ จะหยุดจริงเหรอ มันมีความลังเลของ The Sun กลางวันกับ The Sun กลางคืน มันมีความลังเลที่ว่าใช่เหรอ มันถึงจุดนี้แล้วเหรอ ระวังนะคะ เมื่อยามเกิดเรื่อง ไพ่ขึ้น มีเหตุบางเหตุอาจมีเรื่องจำเป็นที่คนบางคนจำเป็นที่จะต้อง ยุติ หรือพักความสัมพันธ์ไว้ชั่วคราว เพราะอะไร เพราะไม่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ เหมือนไพ่ขึ้นว่าในเดือนนี้ขออภัยเกี่ยวกับการแจ้งเตือนของ ไลน์ด้วยนะคะ อ่า ลืมปิดการแจ้งเตือนขออภัยนะคะ คือเหมือนว่าแบบ มันเป็นโมเมนต์ที่เอ่อทำอะไรได้ไม่มากนะคะ แต่แบบแต่มัน เอ่ออยากให้ระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับการเดินทางการเตรียมตัวนะคะ มันเป็นเดือนที่ต้องฝ่าฟัน เพราะว่ามีคนไม่ยอมปล่อยและศัตรูในที่ลับค่อนข้างส่งผลแง่ลบเป็นอย่างมากเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ เออ เดี๋ยวสิ แก๊ปก็ สมองเอ๋อเลยได้ยินการแจ้งเตือนไลน์นะคะ เดี๋ยวคลิปใหม่จะปิดนะ แก๊ปขอถามใจคนนั้นหน่อยสิ ถ้ามีตัวตนจริงๆศัตรูลับ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูคะ แต่เหมือนชาวธนูจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ เหมือนชาวธนูจะไปมีความรักกับชาวธาตุดิน ไพ่ราศีกันเด่นมากเลยค่ะ เด่นมากๆนะคะ ไพ่ชาวธาตุดิน กันพฤษภมังกร แก๊ปขอพลังงานเป็น main energy หน่อยค่ะว่าณตอนนี้ เขาคนนั้นที่เป็นพลังงานของคนเก่าถ้าเป็นจริงตามไพ่เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูกันแน่คะสวัสดีสวัสดีค่ะขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่วิชยาผลจันทร์นะคะ แปดดาบ แปดไม้เท้า ขวางกั้นไม่ให้เดินทางง่ายไพ่การเดินทางให้ระมัดระวังมากเลยนะคะระวังนะ แล้วดวงดาวขึ้นศัตรูในที่ลับส่งผลเสียเป็นเกณฑ์ปัตตนิอริถึงตัวด้วยค่ะยังไงอยากให้ระวังนะคะ ขออีกสองใบค่ะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า เห็นไหมคะ ไพ่การเดินทางขึ้นเยอะมาก ไปไหนอย่าพยายามไปคนเดียวนะคะ ให้ระวังนะ มีเพื่อนมีอะไรไปสักคนนะคะ ไม่ดีเลยอ่ะ เขามีเกณฑ์ทำร้ายคุณแล้วถึงตัวอัตตะด้วยนะ ใบสุดท้ายค่ะ อุ้ย ได้ไพ่สองดาบเนี่ยค่ะ มีปัญหาแน่นอน แล้วการมีปัญหาไม่ใช่ว่าเขาจะทำคุณไปทำร้ายนะ คือเหมือนจะกลั่นแกล้งหรือเหมือนจะทำอะไรคุณบางอย่างให้คุณแบบ แกพูดมากไม่ได้เนาะ เดี๋ยวหมอเดือดร้อนนะคะ เอ่อ ยังไงระมัดระวังตัวนะคะ นะ สำหรับวันนี้ ใช่ค่ะ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรา อันนี้ถือว่าเป็นการดูแบบไทย วันที่แบบไทยนะคะ คุณนรัตนันท์เปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ยอดกดไลค์ แล้วก็ยอดกดแชร์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ ต้องขออภัยเกี่ยวกับเสียงการแจ้งเตือนของ ไลน์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวแก๊ปจะปรับปรุงนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย